คลิปนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องการดูแลรักษาดวงตานะคะ แต่จะเป็นการรักษาเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปฟังในคลิปกัน เอ่อ จริงๆแล้วว่าดิฉันดูแลตัวเองมานานแล้วเรื่องนี้ แต่ว่าอยากจะมาแชร์ อยากให้ทุกคน เอ่อ สามารถรักษาตัวเองได้ตัวเอง เอ่อ จะได้งดการไปโรงพยาบาลหรือไปหาคุณหมอนะคะ คุณหมอจะได้ไม่มีงานเพิ่มขึ้น และอย่างหนึ่ง ทุกคนจะได้ปลอดภัยจากโควิดด้วย บางคนอาจจะทราบแล้วก็ฟังเพลินๆนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยก็แล้วกันนะคะ ก่อนไปฟังดิฉันขอคนละหนึ่ง subscribe นะคะ ไปกันเลยค่ะ ปัญหาเรื่องตาเนี่ย เคยได้ยินเรื่องว่าตาแห้งไหมคะ ดิฉันน่ะเป็น แต่แรกก็ไม่รู้ตัวหรอกนะว่าคนตัวเองเป็นคนตาแห้ง คือ คืออาการตาแห้งเนี่ยมีมาจากหลายสาเหตุ แต่ละสาเหตุแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นมองจอคอมตลอดเวลา หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์ลมตีหน้า หรือว่าจะกินยาบางตัว ซึ่งทำให้ตาแห้ง หรือ หรือกินน้ำน้อย หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงเรื่องสาเหตุน่ะ ดิฉันจะไม่ค่อยอยากจะเน้นมาก เพราะว่าแต่ละคนก็ มีที่มาที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าอยากจะให้เน้นย้ำว่า เอ่อ ลองสังเกตตัวเองว่ามีอาการอย่างนี้หรือเปล่า ดิฉันจะแบ่งเป็นสี่หัวข้อนะคะ หัวข้อแรกนะ รู้สึกว่าตาระคายเคือง รู้สึกเหมือนกับไม่สบายตาเลย เหมือนระคายเคืองตาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วเหมือนกับ มัน มันไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีความมั่นใจหรือมันยังไงไม่รู้อะเนาะ คนเราถ้าเกิดตาระคายเคืองมันก็รู้สึกไม่ ไม่สบายอะ ไม่สบายลูกตานะคะ แล้วข้อสองนะ มันเหมือนกับว่ามีอะไรติดอยู่ในตาตลอดเวลาเลย รู้สึกเหมือนมีขี้ผงหรือมีผงตาหรือมีเส้นผมอะไร จริงๆมันไม่มีอะนะคะ แต่มันรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น นะคะ แล้วก็ ข้อที่สามนะคะ รู้สึกว่าตัวเองแบบว่า ตามองแบบมัวมัว ผ้ามัวเหมือนกับมองอะไรไม่ค่อยชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับมี เมือกเมือกอะไร เอ่อ อยู่ผิวหน้าลูกตาหรือเปล่า มันทำให้ตาแบบผ้ามัวไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วน เอ่อ ข้อ ข้อสุดท้ายนะคะ สังเกตตัวเองไหมว่าบางทีชอบมีน้ำตาหรือขี้ตาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะนอนตอนกลางคืนหรือนอนตื่นมาอะไรเงี้ย อันนั้นแหละค่ะ สี่ สี่ข้อที่พูดไปเนี่ยเป็นลักษณะของคนตาแห้งนะคะ ด้วยบางคนอายุเยอะก็เป็น เอ่อ ด้วยอะไรก็ตาม ตรงนี้อยากให้ทุกคน ดูแลรักษาในการไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะค่ะง่ายๆเลย คือคือไอ้สิ่งที่สาเหตุที่ทำมาถ้ารู้ตัวก็หลีกเลี่ยงซะจะได้ไม่เป็นนะคะอันนี้เป็นที่รู้กันคือบางคนโต้ลมขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่แว่นหรือโดนอะไรเงี้ยก็ไปแก้กันไปเรื่องสาเหตุแต่แต่ถ้า เรื่องราวทั้งหมดถ้าเกิดโอเค เอาละมันไม่หายหรือมันยังเป็นอยู่นี่เลยค่ะ น้ำตาเทียมคือตัวนี้คุณหมอให้มานะมันมีหลายยี่ห้อนะคะแต่คุณหมอให้มาดิฉันก็เลยใช้ยี่ห้อนี้ ก็ก็น้ำตาเทียมนะคะแล้วก็ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะดิฉันรีวิวให้ดูนะแต่ไม่ต้องไปสนใจยี่ห้อนะคะเพราะดิฉันไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้รีวิวเกี่ยวกับยาแต่อยากให้คน รู้จักว่ามันเป็นยังไงจะได้ หาใช้ได้โดยที่ไม่ต้อง ไปโรงพยาบาลหรือไปหาคุณหมอว่ามันเป็นอะไรมันจะเป็นหลอดเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็ดึงออกมาพอดึงมาปุ๊บนะคะแล้วเราก็เปิดจุกนี้จุกนี้เปิดแล้วมันสามารถเสียบกลับไปที่เก่าได้นะแล้วก็วางตั้งไว้อาจจะวางข้างนอกหรือแช่ตู้เย็นก็ได้แล้วแต่เราแต่ว่าหลอดหนึ่งอะเวลาใช้มันใช้ได้มีอายุถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเวลาคุณเปิดหลอดมาปุ๊บเนี้ย คุณก็หยอด หยอดเดี๋ยวหยอดทั้งวันจนจนเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างเงี้ยจนกว่ามันจะหมดหลอดเพราะมันเสียดายของให้มันหมดหลอดไปเลยเลย แล้วหรือว่าพรุ่งนี้จะไม่จะไม่หยอดก็ได้อีกสองวันหยอดทีก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าหยอดเป็นสักพักสักพักก็ได้เพราะว่ามันจะได้ เอ่อหล่อเลี้ยงลูกตาเราจะได้ไม่แห้งชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา อันนี้นะคะ ง่ายๆเนอะคือที่มาแชร์เนี่ยอยากให้อยากให้คนที่ไม่รู้หรือไม่เข้าใจเนี่ยเอ่อรักษาดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องโรงพยาบาล จะได้แบบ save ตัวเองด้วยไม่มีไปเจอคนแปลกหน้าโควิดก็เยอะแถมคุณหมอจะต้องมีงานเพิ่มอีกเนาะ แล้วส่วนที่สองนะคะ คือมีสองเรื่องเท่านั้นเองไงเรื่องที่สอง เป็นเป็นบ้างไหมคะคือขอบตาเนี่ยตรงขอบขอบขอบอายไลเนอร์ก็แล้วกันนะที่เป็นอ่ะดิฉันเป็นบ่อยมากเมื่อเมื่อช่วงเมื่อก่อนเป็น แต่เมื่อก่อนเป็นอ่ะเพราะว่าไม่รู้เกี่ยวกับกินเพชรเยอะหรือเปล่ามันอาจจะมีมันจะเหมือนกับเป็นต่อมสิวไขมันอ่ะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นตรงขอบอายไลเนอร์อ่ะเป็นเม็ดเป็นอะไรแต่ว่า คือถ้ามันเป็นเริ่มเป็นตุ่มเล็กๆเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยตลอดเวลาถ้ามันปล่อยนานมันก็เริ่มเป็นเหมือนกับกลายเป็นตากุ้งยิงไปเลยแต่อย่าปล่อยให้นานนะคือทางแก้นะคะที่จะ จะจะอยากให้ทุกคนดูแลมันเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็คือเวลา เอาน้ำอุ่นน่ะเพราะว่า ลักษณะตามันอาจจะมันขอบตาหรืออาจจะไม่สะอาด มาอุ่นนะเอ่อชุบสำลีหรือเอ่อสำลีมันจะเป็นขุยเดี๋ยวมันจะเข้าตาเนอะ หาผ้าที่มันไม่เป็นเป็นขุยหรืออะไรเงี้ย ประคบน้ำอุ่นแล้วก็คอยเช็ด ให้มันเหมือนกับว่า ขอบตาจะได้ไม่มันจะได้ สะอาดนะคะแล้วก็มันจะได้ไม่ไม่ไม่เป็นต่อมไขมันอยู่บนขอบตาแต่ดิฉัน เอ่อทำอย่างนั้นแรกๆก็ทำอย่างนั้นนะใช้สำลีเช็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนหลังไม่ค่ะคือถ้าเกิดที่บ้านใครอาบน้ำฝักบัวน้ำอุ่นๆหน่อยแล้วก็เอาหน้ารับน้ำอุ่นเลยค่ะแล้วก็ล้างตาเลยง่ายดีค่ะทำอย่างนี้ทุกวันแล้วมันก็ แต่ว่าอย่าอย่านานนะแป๊บเดียวนะเดี๋ยวกลายเป็นหน้าแห้ง <laughs> เดี๋ยวกลายเป็นหน้าแห้งก็คือสักพักรีบๆทำรีบๆแบบล้างตาแล้วก็เสร็จจบนะคะแล้วก็ ช่วงแรกๆดิฉันก็มีปัญหาเรื่องไอ้เม็ดๆที่ตานี่แหละก็ไปหาหมอหมอก็ให้ โฟมสำหรับล้างตาด้วยฟอกตาจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นนะนะแต่ว่าเอ่อดิฉันก็ ยังเห็นมันยังอยู่อ่ะแต่มันไม่ได้ใช้แล้วล่ะเอามาให้ดูมันเป็นโฟมลักษณะแบบเนี้ยอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจยี่ห้อนะคะแล้วก็กดมามันจะเป็นโฟมแต่ว่ามันล้างตาได้มันไม่แสบมันไม่ระคายไม่มีรู้สึกมันเหมือนกับน้ำเปล่าๆเลยแล้วก็ แล้ว ขยี้ตาแล้วก็ล้างเปล่าล้างออกด้วยน้ำเปล่าแค่นั้นเองอันนี้ให้ดูทีนึง มันจะกดเป็นโฟมออกมา มันหมดแล้วล่ะมันไม่มีแล้ว นะคะอันนี้ให้ให้ให้มาดูเก็บไว้นะคะเผื่อใครอยากจะดู แล้วก็ คือ อยากคือบางคนอาจจะรู้แล้วก็ฟังไปเพลินๆนะคะไม่ต้องไม่เออ เออไม่ต้องมาแบบว่าเออเอ้ยเออเรื่องนี้มาเล่าอะไรอย่างเงี้ยคือดิฉันอยากให้คนที่ไม่รู้ไม่ทราบ ได้เอ่อ ไปรักษา ตัวเองเบื้องต้นจะได้ เอ่อ คือได้ยุ่งอยากช่วงเนี้ยถ้าเกิดดิฉันบอกตามตรงถ้าดิฉันรู้เรื่องอะไรที่สามารถรักษาตัวเองได้ด้วยโดยที่ อาจจะคุณหมอแนะนำมาแล้วขั้นตอนหนึ่งชัวร์แล้วใช่แล้วอยากจะมาแชร์ต่อคือดิฉันอยากให้เพื่อนๆน่ะ พยายามอย่าไม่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 มีจะความจำเป็นหรือว่าเดือดร้อนอะไรพยายามไม่อยากให้ไปโรงพยาบาลไม่อยากให้ตัวเองไปเสี่ยงกับโควิดแล้วก็ไม่อยากให้ไปให้เป็นเอ่อ ไม่ไปเพิ่มงานให้คุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะ คือเจตนาดีนะคะเออก็ยังไงก็ เออ ก็มีแค่นี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ รักษากายรักษาใจดีๆนะคะช่วงนี้ค่ะขอบคุณนะคะ แล้วจะมีคลิปดีๆแล้วก็จะมาแชร์ให้ฟังอีกสวัสดีค่ะ